เออเห็น เอฟ ซี ถามมาหลายคนนะครับผมว่า ขนาดของกรงนกกรงหัวจุกมันมีผลมากน้อยเพียงใดนะครับผม ถามว่ามีผลมากน้อยไหมมันก็มีผลมากนะครับผม เพราะว่าขนาดของกรงนะครับผมนกบางตัวเห็นไหม ถ้ามันวิ่งร้องมันวิ่งมากเกินไปนะครับผมถ้าเราใส่กรงให้ ใหญ่ๆนะครับผมมันก็วิ่งจนไม่ได้ร้องนะครับผมวิ่งกรงเตกนะ เออลักษณะของกรงมันก็มีผลเป็นอย่างมากนะเพราะส่วนมากคนที่เขาไปแข่งเห็นไหมเขาจะบีบกรงนะครับผมเขาจะบีบกรงให้เล็ก เออนกเพื่อที่นกจะไม่วิ่งจะได้ยืนร้องง่ายๆนะ เพื่อนๆลองสังเกตโคนปืนตรงกลางกับโคนปืนด้านข้างดูนะ เออเขาทำจน บีบจนให้นกร้องกันอย่างเดียวนะครับผมและก็ใครอยากได้กรงใหม่ๆนะเดี๋ยวข้างล่างนี้เราจะปักไว้ให้บนหน้าจอนะ สามารถกดเข้าไปซื้อกันได้นะครับผมกรงนกกรงหัวจุกก็มีขนาดหลายแบบหลายอย่างนะครับผมให้เพื่อนๆได้เอาไปลองใช้กันดูนะ เออมันมีบัตรส่วนลดมันมี อ่าบัตรส่งฟรีนะครับผมเพื่อนๆอาจจะได้ส่งฟรีอาจจะได้ราคาในไม่กี่บาทเลยนะขนาดกรงนะครับผม อืม แล้วถ้าใครที่ถามว่านกตีลังกากรงแก้ได้ไหมกรงก็แก้ได้นะ เออเพราะจากการทดลองนะครับผมบางตัวนะเอ่อมันตีลังกาอยู่ดีๆใช่ไหมพอเราเปลี่ยนขนาดกรงนะครับผม มันหายเฉยนะอาการตีลังกาอาการคอบิดบางครั้งมันหายนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไปนะแต่ถ้าใครอยากได้กรงใหม่ๆไม่มีกรงทีก็จิ้มด้านล่างได้เลยนะครับผมผมก็เอามาฝากกันนะครับผม ในคลิปคลิปนี้ก็ได้บอกได้แก้ปัญหากัน ไปให้เออ เอฟ ซี ใครที่มีปัญหาก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับผมช่องผมส่วนมาก เอฟ ซี จะส่งมาให้ดูนะ ไม่ ไม่ดูเพศนกกรงหัวจุกผู้เมียก็ส่วนมากจะดู อ่านกกรงหัวจุกเสียงเพี้ยนไม่เพี้ยนอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่า ถ้าพูดถึงกรงแล้วมันก็สำคัญนั่นแหละนะครับผมยิ่งถ้าเป็นนกแข่งยิ่งจะต้องมีเห็นไหมต้องมีกรงบินต้องมีกรงโอ้หลากหลายอย่างนะ แต่ตอนนี้ที่ฮิตกันนะครับผมกรงนกกรงหัวจุกก็จะมีสองแบบนะครับผม แบบแรกก็จะเป็นกรงสปอร์ตนะครับผมแบบที่สองก็จะเป็นกรงกลมนะตอนนี้กรงกลมได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับผม อ่าใครอยากได้กรงกลมกรงสปอร์ตคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวผมปัก ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ให้นะครับผมให้เพื่อนๆได้ อ่ากดเอาไปใช้กันนะครับผมเพราะว่ามันมีบัตรส่งฟรีบัตร อ่าลดราคานะเออผมเอามาฝากนะ และใครอยากให้ผมทำคลิป เกี่ยวกับความรู้นกกรงหัวจุกแบบไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม อ่านกกรงหัวจุกเห็นไหมช่องเราจะมีคนเลี้ยงนกกรงหัวจุกมากนะครับผมมีทั้งเวียดนามมีทั้งอินโดมีทั้งแพร่มีทั้งพะเยา มีเยอะนะครับผมนกกรงหัวจุกทานโต อ่าของอุดรของอุบลโอ้โหนกเก่งๆเยอะนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผมเราหาตัวที่ดีให้เจอนะมันมีตัวดีอยู่ทุกป่าทุกถิ่นทุกเลงทุกเรานะเราไปหากันเราเองนะครับผมคลิปนี้ที่ผมจะทำมานะเนื่องจากผมมาพูดแก้ปัญหาเรื่องกรงนะครับผมเพราะ เอฟ ซี บอกว่าเออกรงมันมีประโยชน์อะไรบ้างพี่ เออประโยชน์มันเยอะนะครับผมกรง การเลขเพื่อนๆมีแต่นกไม่มีกรงเพื่อนๆก็เลี้ยงไม่ได้เลี้ยวนะครับผม เออเอาง่ายๆนะจริงไหม เออได้มีคนทักเข้ามาเยอะนะเมื่อคืน ว่าพี่ไอ้นกที่ร้องคอม้า นกที่ลิกอ่างบานนกที่ร้องหางกดพาน มันเก่งจริงขนาดไหนพี่ถ้าถามว่าเรื่องเก่งจริงไหมนะครับผมเก่งจริงๆนะครับผมพวกนี้เป็นนกที่เขาหากันแบบ โอ้เป็นนกในตำนานเลยนะมันหายากนะครับผมทรงลักษณะอย่างนี้นะ นกที่ร้องโคม้ามันจะลักษณะโคใน จังหวะการมันร้องนะครับผมโคมจะยาวๆ มันจะยืนร้องสับแล้วมันไม่เหนื่อยนะครับผมแล้วก็ลิกหางบานนะมันหายากนะครับผมมันหายากใครมีนี่คือ ผมถือว่าสุดยอดเลยนะครับผมนกกรงหัวจุกไอตัวที่ร้องลิกอ่างบานนะเป็นอีก หนึ่งนกที่สุดยอดนะครับผมอันนี้ผมก็ให้ความชื่นชมนะครับผมเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะลิกอ่างบาน เออร้องหางกดพานนกนั่งคอม้าพวกนี้คือ ผมให้เครดิตอยู่แล้วนะครับผมแต่ เอฟ ซี เขาก็ ทักมาเขาก็พูดง่ายๆเขาเขาอยากจะหานะครับผม แต่ผมบอกเลยว่าหาไม่ง่ายนะครับผมเมื่อก่อนนี่คือลิกอ่างบานนี่คือเป็นที่นิยมไปอย่างมากแต่มันหายากไง เออและใครอยากมีนกเก่งๆก็พยายาม ค้นหาให้เจอนะครับผม ในในคลิปนี้ก็พูดถึงเรื่องกรงแล้วนะครับผม เรื่องกรงนี่คือเพื่อนๆจะต้องหากรงที่ซี่ชับๆนะ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆประสบปัญหาเรื่องกรงกันเยอะนะครับผมบอกว่านกหลุดนกหลุด ซี่ไม่ชับนะครับผมเป็นกรงเก่าอะไรประมาณนี้นะครับผม เออหากรงใหม่ๆไปไปใช้นะเพราะส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ชำนกกันเยอะนะครับผมหลากหลายคนก็ชำนกเลี้ยงนก เออเราคนรักนกเราก็ต้องเลี้ยงนกมันก็ถูกต้องอยู่แล้วนะครับผม อ่า เออแล้วก็ขอพูดถึงเรื่อง ปลดล็อกนกกรงหัวจุกสักหน่อยนะครับผมข่าวตอนนี้ก็ตั้งแต่วันนั้นเขาเลื่อนมานะครับผม อ่าสมาคมเลื่อนไปผมก็ไม่ค่อยได้ทำข่าวเกี่ยวกับการปลดล็อกนกกรงหัวจุกสักเท่าไหร่นะครับผมพอผมโพสต์บอกว่าจะปลดล็อกจะปลดล็อกมันเหมือนการหน้าเตกเนี่ยเดี๋ยวเขาเลื่อนอีกนะครับผม เลื่อนมาสองรอบเลยถึง ความมั่นใจผมก็หายไปเยอะนะครับผม หลังๆนี้เพื่อนๆก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นข่าวปลดล็อกนกกรงหัวจุกจากผมสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า มันมันพูดยากนะครับผม เออผมปลดล็อกไปหลายครั้งแล้วหน้าเตกเลยนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้ ปลดล็อกให้จริงสักทีนะ แต่ถ้าผมได้ข่าวนะครับผมที่ว่าชัดเจนว่านกกรงหัวจุกจะปลดล็อกนะผมก็จะออกมาแถลงการจัดให้แบบ ชัดเจนแน่นอนนะครับผม เพราะช่องเราเป็นช่องนกกรงหัวจุกนะครับผมข่าวที่เกี่ยวกับนกก็ จะเอาออกมาบอกตลอดนะครับผม เออ คิดดูว่าเขาปลดล็อกเขาปลดล็อกตัวเงินตัวทองได้นกนางเอ็นได้ แต่ทำไมเขาไม่ปลดล็อกนกกรงหัวจุกให้เรานะอันนี้ก็ น่าคิดนะวอนผู้ใหญ่ช่วยปลดปลดให้ได้สักทีนะครับผมนกชาวคนที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกเยอะนะ ลงชื่อเป็นสามสี่แสนคนไอ้ที่ลงไม่ลงอีกสองสามเท่านะครับผม คนเลี้ยงนกกรงหัวจุกเกือบล้านนะเป็นล้านนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผมเราก็มาตั้งหน้าตั้งตาลุ้นกันให้นกกรงหัวจุกปลดล็อกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับผมพูดง่ายๆก็คือเลี้ยงตามบ้านก็ ไม่โดนจับไม่ถูกจับอะไรประมาณนั้นนะ เออเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมพวกผมเชื่อว่า คนที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกนะครับผมร้อยคนนะมีคนขออนุญาตไม่ถึงยี่สิบคนแล้วนะครับผม อ่าเรามาลุ้นกันนะครับผมอ่าคลิป กรงนกคลิปนี้นะครับผมผมก็ขอจบการอภิปรายเพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผมสินค้ากรงเดี๋ยวเรา จะปักไว้ให้ตะกร้าด้านล่างนะครับผมขอบคุณครับ